สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามากรุงเทพกันค่ะ ก็เลยคิดอยากอาหารอีสานคือเก่าค่ะ จะพาพี่น้องมากินข้าวอยู่ร้านครัวบุญปากจ้า เป็นร้านอาหารอีสานพรีเมียมเด้อค่ะ ร้านตั้งอยู่พระรามเก้าซอยหกสิบสองเด้อค่ะพี่น้อง เผื่อมีคนผ่านไปผ่านมาอยากแวะชิมเนาะค่ะ มาฮอดหมวยก็สั่งเลยค่ะ น้ำใบเตยเย็นๆเลยค่ะ ชื่นใจคักค่ะพี่น้อง อาหารเราก็สั่งมีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดรวม ตำปูม้า ยำเหลาทะเล จะบอกว่าแกงหน่อไม้ร้านนี้แซ่บคักเด้อค่ะพี่น้อง นัวแรง มากินยามใดก็แซ่บยามนั้น พี่บ่าวแดงก็ตักเข้าไปค่ะ เพิ่นบอกว่าแซ่บแรงค่ะน้องหมวย กินไปอีกคำหนึ่ง อันนี้เพิ่นบอกว่าร้อนเด้อค่ะพี่น้องลืมเป่า หอมผักขาแรงจากแกงหน่อไม้ ขับรถพากันมาพากันวิงเวียนค่ะพี่น้องได้กินอาหารอีสานแซ่บๆส่วงดีคักค่ะ ถึงตาหมวยก็ซดแกงหน่อไม้ก่อนเลยค่ะพี่น้อง ซดร้อนๆ สบายท้องดีคัก อันนี้เป็นเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง ขาวอวบๆเลยจ้ะก็มากันสี่คนเด้อค่ะ
มื้อนี้
มีรุ่นพี่แล้วก็น้องมานำ แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นเห็ดเผาะ กัดไปก็แตกดังเปาะๆเลยจ้ะ มีไผเคยเป็นบ่พี่น้อง ออกจากพื้นที่ยามใดก็บ่เคยลืมอาหารอีสานบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อุ่นท้องดีคักจ้ะ มาฮอดเวลาของตำปูม้าค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าปูร้านนี้สดแรงเด้อค่ะ แล้วก็โตใหญ่พร้อม บ่มีกลิ่นคาว เนื้อปูหวานหวานกินไปก็ยิ้มไปค่ะพี่น้อง มันแซ่บค่ะ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานในใจกลางกรุง แต่ว่ารสชาติความแซ่บนี่อีสานจ๋าเลยค่ะพี่น้อง ไผมาบ่ผิดหวังแน่นอน หมวยบอกเลย อันนี้ก็โนสปอนเด้อค่ะ คิดอยากก็เลยพากันมากินเนาะจ้ะ ร้านเพิ่นก็มีอาหารอีสานหลายอย่างเลยเด้อค่ะ ไผมาบ่ถูกก็พิมพ์ จี พี เอส มาเลยค่ะ ครัวบุญปาก ฮอดหน้าร้านกักเลยค่ะ อันนี้พี่บ่าวแดงเพิ่นก็สั่งจิ้งหรีดไข่ทอดเด้อค่ะ จะบอกว่าไข่ทุกตัวเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่บ่าวแดงเพิ่นจะเอาไข่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าย้านพี่น้องบ่เชื่อ เพิ่นว่านี่แกะให้พี่น้องดูหน่อยจ้า เพิ่นว่านี่ ไข่ทุกตัวเลยจ้า มันดีขนาดค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยตำปูม้าค่ะ ปูตัวใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง
อาหารก็
ก็สั่งมากันหลายอย่าง แต่ว่าพากัน move on จากตำปูม้าบ่ทันได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเนื้อปูหวานแรงแล้วก็สดพร้อมข้าวอยู่ก็มีพี่ที่เพิ่นมากินข้าวคือกันทักเนาะจ้ะ
นั่งกิน
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ที่จำหมวยกับพี่บ่าวแดงได้ อันนี้หมวยก็กินจิ้งหรีดไข่ทอดค่ะ รสชาติก็มันๆนัวๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองกินตำบักหุ่งกับจิ้งหรีดไข่ว่าสิเป็นแนวใดค่ะ งาบไปเลยค่ะคำนี้ เข้ากันดีคักค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาแนะนำเลยเด้อค่ะ ต้องสั่งจิ้งหรีดทอดเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยยำทะเลรวมค่ะพี่น้อง น้ำยำหอมมาก กินไปเลยค่ะคำใหญ่ๆไปต่อด้วยปูม้าเลยค่ะ
แล้วก็
ปูเนื้อฉ่ำๆเลย เป็นตาหวานคักเนาะค่ะพี่น้องว่าบ่ ผู้ใดมักกินยำสายยำกะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้อง ปูกะจักสดบ่สดกะเบิ่งเอาเลยเด้อค่ะ ตามภาพเลยค่ะพี่น้อง อาหารที่กินมื้อนี้กะหลายอย่างเลยค่ะ บางอย่างก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้องพากันหิวกันก็เกรงใจรุ่นพี่นำเพิ่นก็หิวคือกันโดยเมนู
ปิดท้ายด้วย
signature กันค่ะปิ้งปลาขาวไข่ค่ะพี่น้องมาพร้อมแจ่วแบบนี้เลยค่ะไข่ทะลักแบบนี้เลยน่ากินมากหอมมากค่ะพี่น้องไข่จุกๆเลยค่ะอันนี้เพิ่นเสิร์ฟมาก็ยังร้อนๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องตอนแรกเบิ่งในรูปเมนูบ่คิดว่าจะตัวใหญ่ปานนี้อันนี้แบบใหญ่แรงเด้อค่ะกินไปเลยค่ะคำใหญ่ๆอื้อมันหอมฟินเลยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าคำเดียวบ่เคยพอค่ะจัดไปอีกเลยคำหนึ่งจุกๆค่ะเป่าก่อนค่ะพี่น้องมันร้อนมาถึงตาพี่บ่าวแดงเลยค่ะนี่ปลาขาวไข่ทะลักร้อนๆไข่แน่นๆเลยค่ะกัดไปเลยค่ะคำใหญ่ๆก็ว่าสิสั่งตำบักถั่วมากินกับปิ้งปลาขาวแต่ว่าก็พากันเริ่มอิ่มเนาะค่ะพี่น้องก็เลยเอากินแบบนี้เลยค่ะดนๆก็จะได้มาแบบนี้กันเนาะค่ะพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะคลิปนี้ขอตัวไปกินก่อนค่ะ
ค่ะ ปิ้ง สำหรับ